เพลี้ยไฟ ไม่ได้วางไข่บนใบพืชเหมือนกับแมลงอื่นๆ เพลี้ยไฟเนี่ยพฤติกรรมการวางไข่ ไม่ได้วางไข่บนใบพืช สมมติมือผมเนี่ยคือใบพืช การวางไข่บนใบพืชหมายความว่าเอาไข่มาแปะไว้บนใบ อันนี้คือวางไข่บนใบพืช หรือวางไข่ใต้ใบพืช อันนี้คือลักษณะแบบนี้ แต่เพลี้ยไฟคือเจาะแล้ววางไข่อยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราพ่นไพริฟอกซิเฟน เช่นตัวแพ็กซิเฟนเนี้ยฉีดพ่นไปที่บนใบแล้วหวังว่ามันจะไปฆ่าไข่ คงเป็นไปไม่ได้ เพราะไข่มันอยู่ในเนื้อเยื่อใบพืช รวมไปถึงพวกตระกูลเพลี้ยจักจั่นทั้งหลายเนาะ เพลี้ยไก่แจ้ก็ด้วย พวกนี้วางไข่ในเนื้อเยื่อใบพืช โอเค ถัดมา ถามว่าคุมไข่ที่อยู่ในท้องของตัวเต็มวัยเพศเมียได้ไหม ถ้าเพลี้ยไฟมันมีตัวเต็มวัยเพศเมียอยู่ตรงนั้นคุมได้แหละ น่าจะคุมได้แหละ เพลี้ยไก่แจ้ ได้ไหม เอ่อ เพลี้ยไก่แจ้ทุเรียนอย่างเงี้ย เพลี้ยไก่แจ้ทุเรียนผมคิดว่าไม่น่าได้ เพลี้ยไก่แจ้ลำไยผมคิดว่าได้ เพลี้ยไก่แจ้ส้มหรือมะนาวหรือส้มโออย่างเงี้ยผมคิดว่าได้ เพราะว่าเพลี้ยไก่แจ้ลำไยกับเพลี้ยไก่แจ้ส้ม ทั้งตัวเต็มวัยเพศผู้และตัวเต็มวัยเพศเมียอยู่บนต้น เห็นชัดเจนไม่ค่อยไปไหน ไม่ค่อยไปไหน ก็ดูดกินน้ำเลี้ยงพืชเหมือนกันสร้างความเสียหายเหมือนกัน แต่เพลี้ยไก่แจ้ทุเรียนเนี่ยไม่ค่อยเจอตัวเต็มวัยบนใบตามต้นตามอะไรไม่ค่อยเจอ ที่เราเห็นเป็น ตัวสีขาวๆมีหางงอๆขึ้นมาอย่างเงี้ยอ่าสวยเหมือนหางไก่อย่างเงี้ยอันนั้นคือตัวอ่อนไม่ใช่ตัวแก่ไม่ใช่ตัวเต็มวัยนะครับเพราะฉะนั้นจะไปคุมไข่ในท้องของเพลี้ยไก่แจ้ตัวเต็มวัยอ่าเพลี้ยไก่แจ้ทุเรียนเนาะตัวเต็มวัยคงคิดว่ายาก ทีนี้คำว่าคุมเพลี้ยไฟในที่นี้แต่คำถามนี้เนาะอาจจะหมายถึงว่าถ้าโดนตัวอ่อนแล้วตัวอ่อนจะไม่เปลี่ยนเป็นตัวเต็มวัยไหมผมก็คิดว่าน่าจะได้แต่จะคุมได้ไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งผมมองว่าไม่น่าทันเพลี้ยไฟเท่าที่สังเกตนะกลุ่มที่ควบคุมการเจริญเติบโตเช่นยับยั้งการลอกคราบหรือคุมไข่มักจะไม่ค่อยเห็นผลชัดเจนกับแมลงที่มีอายุสั้น อายุพัฒนาเร็วๆอย่างเช่นเพลี้ยไฟอย่างไรแดงเงี้ยอายุพัฒนาเร็วๆเงี้ยไม่ค่อยชัดอะเท่าที่ส่วนตัวนะส่วนตัวแต่ถามว่าถ้าคุณมีกำลังในการใช้ยาบวกเช่นคุณซื้อไพริฟอกซิเฟนชื่อแพ็กซิเฟนก็ได้อ่าชื่อการค้าแพ็กซิเฟนแล้วคุณมียาเพลี้ยไฟดีๆสักตัวหนึ่งอย่างเงี้ยเอาไปบวกกันแล้วพ่นก็ได้เผื่อไว้หน่อยอย่างนี้ก็โอเค แต่ถ้าเอาแพ็กซิเฟนหรือไพริฟอกซิเฟนเนี่ยไปพ่นพวกเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งเนี่ยผมว่าเด็ดเพลี้ยไก่แจ้ที่เป็นตัวอ่อนเพลี้ยไก่แจ้ทุเรียนที่เป็นตัวอ่อนที่อยู่บนใบเนี่ยถ้าคุณพ่นยาหลายๆตัวแล้วไม่ค่อยลงคุณเอาตัวนี้ไปพ่นคือมันพ่นปุ๊บไม่ได้ตายปั๊บนะครับพอเพลี้ยไก่แจ้เนี่ยมันพัฒนาไปจนถึงอายุสุดท้ายก่อนที่จะลอกคราบไปเป็นตัวเต็มวัยเนี่ย มันจะลอกคราบไม่สำเร็จแล้วมันจะตายระยะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแพ็กซิเฟนชื่อการค้าเนาะแพ็กซิเฟนชื่อสารเคมีคือไพริฟอกซิเฟนเนี่ย มันเห็นผลช้าแต่กับพวกตระกูลเพลี้ยเนี่ยมันเด่นมากช้าหน่อยแต่ชัวร์นะแพ็กซิเฟน เอ่อจริงก็ ตัวเนี้ยชื่อการค้าแพ็คซีเฟนต้นตำรับของสารไพริฟ็อกซิเฟนเลย ขายคนแรกเลยในประเทศไทยถ้าเป็นยุคใหม่นะ ไม่ใช่ยุคเมื่อ ยี่สิบ สามสิบ ปี สี่สิบ ปีที่แล้วนะ เมื่อ สามสิบ สี่สิบ ปีที่แล้วผมไม่มั่นใจว่ามันจะมีขายหรือเปล่า แต่ถ้ายุคณปัจจุบันเนี่ยแพ็คซีเฟนคือตัวแรกที่เอามาขายในไทยเลย